อืม ชิลนะบรรยากาศดีนะเออ
สปันชิล
เคยมาปะ
ไม่เคยนี่ครั้งแรกเลย
เฮ้ย
อืมเคยมาปะ
โธ่
เคย
ไม่เคย
<laughs> โอ้จะพูดเพื่อ โอกาสได้มาแถบเนี่ยยากเพราะมันไม่ใช่เส้นขึ้นเหนือลงใต้
อ๋อว่าบ้านพี่เชียงใหม่ไง
มันคือ ใช่เพราะมันคือจังหวะที่ต้องตั้งใจมา
มันก็จะเลย มันเขียวไปหมดอะเพราะว่ามาช่วงนี้หรือเปล่ามันดูเขียวมันดูแบบขับรถ โดยที่เราไม่ต้องรีบ
อืม
อืมและ การที่เรามาสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันรู้สึกนานนะผมว่ามันรู้สึกแป๊บเดียวเพราะว่า ระหว่างทางที่เราขับรถมามันมีอะไรให้เราดูตลอดทาง สดชื่นนะทริปนี้แบบว่าบรรลุแล้วล่ะว่ามาสปันเนี่ย คือการมาพักผ่อนจริงๆ OKGO Nowhere วันนี้นะครับเราพามาหนึ่งใน checklist เมืองในหมอกที่ต้องไปใน Green Season ช่วงปลายฝนต้นหนาวกับความเขียวของป่าเมืองสปันจังหวัดน่านที่เดินทางจากสนามบินน่านประมาณสองชั่วโมงนิดๆบนเส้นทางที่ไม่ได้ลำบากอะไรเลยครับหมู่บ้านสปันเนี่ยเป็นชุมชนเล็กๆที่อากาศดีตลอดทั้งปีสูดโอโซนได้เต็มปอด มีเสียงลำธารไหลผ่านไม่นอนฟังเพลินๆบรรยากาศอย่างกับหมู่บ้านในนิทานที่ซ่อนอยู่กลางหุบเขาในสายหมอกเลยแหละครับและจากที่ได้ถามข้อมูลมาว่าผมเนี่ยอยากได้ที่พักวิวสวยๆเห็นเมืองสปันมุมสูง ก็เลยได้ลายแทงที่สปันสุขที่นี่นั่นเองครับ สวัสดีครับนี่เช็คอินตรงนี้นะ
ตรงนี้เลยครับพี่
แล้วเราพักตรงไหนข้างล่าง
ข้างล่างครับพี่พักอยู่ข้างล่าง
อ๋อเราต้องเดินลงไปข้างล่างนะ
ใช่ครับพี่
โอ้ feel ดีนะเนี่ยโอ้ตรงนี้มีแบบมีดนตรีกลางคืนอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
มีครับมีดนตรีสดมี
อ่าสบายแล้วเออชิลอ่ะดูให้ให้ดูบรรยากาศก่อนอ่า แล้วเดี๋ยวนี้เรา ลงไปข้างล่างได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมพาไปข้างล่าง
โอ้ไปเลยครับขอบคุณครับไป
เดี๋ยวเชิญทางนี้ได้เลย
เอ้าทางนู้นเหรอ
ประตูอยู่ทางนี้ครับ
อ๋อประตูนี่ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้มาแล้วนะพี่
ครับ
เพราะว่าเห็นสถานการณ์ใช่ไหม
น้ำท่วม เพราะว่าที่นี่ระบายน้ำไวมากครับ ที่น่านคือประมาณวันสองวันก็น่าจะลดลงแล้วครับระดับน้ำลดลงมากเลยครับตอนนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็โอเคแล้ว
ใช่ครับในเมืองแห้งหมดแล้ว
อ่า ไปพวกเรา อ่ะแล้วปกติเวลาเขามาแบบว่ามาน่านกันเขาต้องมาหน้าไหนครับ
หน้าหนาวครับผมแนะนำเพราะว่าที่สปันนี่คือจะมีถนนมีถนนคนเดินแล้วก็หนาวมากเลยครับที่นี่ก็
เย็นไหม อ๋อแต่ถ้าหน้านี้ก็ถนนคนเดินก็ยังไม่มี
ใช่ครับหน้าฝนก็เขาก็จะไม่ค่อยมีถนนคนเดินกัน
อ่า ไปเลยครับ
พอมาถึงที่นี่บรรยากาศนับตั้งแต่เข้ามาถึงจนถึงห้องพักวิวหน้าห้องพักเป็นไง
มันคือ feel คล้ายๆกับทางที่มาแต่สวยกว่า ตอนที่เราขับมามันมันจะเห็นแต่ต้นไม้ไง
อืม
แต่ว่าเรามาถึงที่เนี่ยรู้สึกว่าเราได้เห็นผู้คน สวัสดีครับ มีไส้กรอกไหมไส้กรอก ขอสั่งไส้กรอกก่อน หมดยัง
เอายังไม่หมดเลยค่ะ
กินเล่นๆ อันนี้เนื้อเหรอครับ
อันนี้เนื้อลูก
ครับ
อันนี้เนื้อหมูเหลืออยู่หนึ่งไม้
เอาไส้
เอาเลยค่ะ
นี่โอ้ไส้กรอกนี้ไส้กรอกนี้
เขาบอกว่าขอถ่ายรูปด้วย
ได้เลยครับ ปกติที่เขาทำอะไรกันน่ะ เวลาเนี้ย
อย่างร้านค้าของเราอย่างเงี้ย มันจะเขาเขาจะปิดประมาณหกโมง
ครับ จริงเหรอ
จริง
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ แต่ว่าพับพึงหรือว่าน้องเมย์อ่ะเมย์เมย์เมย์สปันอะเขาจะปิดประมาณสามทุ่ม
อ่า สามทุ่มนี่คือดึกที่สุดแล้ว
ดึกสุดแล้ว
<laughs> ของที่นี่ ปกติก็จะหกโมง
เพราะว่าเขาเขามันเป็นกฎของหมู่บ้าน
เป็นกฎเหรอ
เป็นกฎของหมู่บ้าน ทุกๆอ่ารีสอร์ทอ่ะเขาเขาจะบังคับเลยว่าสามทุ่มไปเนี่ย เราต้องเข้าบ้านละ ถ้าถ้าแบบห่างห่างจากชาวบ้านนิดนึงนี่ก็หย่อนหย่อนให้ประมาณสี่ทุ่ม
อ่า แล้วตื่นกี่โมงครับ นอนสี่ทุ่มเนี่ย
อ่าแล้วแต่
ตั้งแต่ผมหาข้อมูลว่าปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ต้องไปที่ไหนเนี่ย สปันคือหนึ่งในคำตอบของหลายคนเลยแหละครับ เป็นสถานที่ที่ใครๆแนะนำว่าต้องมาสักครั้งหนึ่ง พอหลายคนเอ่ยมาเป็นเสียงเดียวกันเนี่ย ผมก็เลยอดเป็นห่วงไม่ได้ว่า บรรยากาศน่ารักน่ารักของชุมชน วิวสวยๆที่ไม่ต้องเบียดเสียด และความสงบเงียบของหมู่บ้านแห่งนี้จะหายไป พร้อมกับกระแสการท่องเที่ยวที่ถาโถมเข้ามาจนทำลายวิถีชาวบ้านแท้ๆ โอ้โห แต่ไม่เลยครับ เมืองนี้ยังเป็นเมืองที่ยังบริสุทธิ์ ร้านค้าชุมชนที่ปิดหัวค่ำ ชาวบ้านที่เดินทักทายกันเหมือนญาติสนิท และรอยยิ้มจากชาวบ้านยังอยู่ครบถ้วนครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ลุย ทำให้การเดินเล่นในชุมชนแบบนี้ กินเวลาผมไปเกือบค่ำเลยครับ แถมยังมีพี่คนหนึ่งให้ผมยืมจักรยานแล้วบอกให้ผมลองปั่นไปเที่ยวข้างในลึกๆดู บอกเลยว่าผมเนี่ยเริ่มหลงรักสปันเข้าจริงๆแล้วสิครับ เราได้เห็นบรรยากาศดีๆ คือรู้สึกว่ามาที่นี่แล้ว แล้วทุกคนดู nice
อืม
กันอะ ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงเราอย่างเดียวนะ เราไปแอบดู
อ่า
<laughs> เห็นเขาว่า คนเดินผ่านไปยิ้มให้กันปั่นจักรยานยิ้มให้เราอะไรอย่างเงี้ยมันมันมัน
มีนักเรียนที่เดินข้างทางแล้วเราขับรถผ่านเขายกมือไหว้
เออ
อืม
ใช่นักเรียนแบบยกมือไหว้ด้วยอ่ะเราขับรถผ่านอ่ะเออจะรู้สึกว่า เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อืม
รู้สึกเหมือนมาฮิว คิดเครียดอะไรมาทำงานเยอะๆเครียดมาฮิวรู้สึกว่าผู้คนที่นี่น่ารัก
อืม
ผู้คนที่นี่น่ารักชอบ
อืม
บอกเลยที่นี่เขามีแบบ ดนตรีเล่นด้วยแต่เขาจะเป็น
อืม
feel แบบว่า แก๊งๆเจ้าของเนี่ยก็เล่นกันไม่ได้เป็น
อืม
full band อะไรขนาดนั้นต้องเข้าใจก่อนว่ามาเที่ยวสปันเนี่ย มันเป็น feel เหมือนแบบ เพื่อนอะมาเจอเพื่อนอะ
ที่เธอบอกคำนั้นที่เธอยังรักฉันอยู่อยากให้ลองเพื่อมีวิธีจะทำให้เราเข้าใจแต่ความจริงมีเพียงฉันเองที่อยากจะรู้คำตอบจากเธอได้ไหม แล้วฉันจะเข้าใจ สักที โอ้ แต่ฉันยังคงรอ เมื่อใจของฉันนั้นเองก็รู้
ตื่นเช้ามา เราตื่นเช้ามาก็นั่งชิลๆอยู่ที่รีสอร์ทก่อนสักสายๆเนี่ยแล้วก็ในที่สุดตอนนี้เราก็ถึงไฮไลท์ที่เรารอคอยนะครับผม ขึ้นไปที่หยุดเวลา นะชิลๆบรรยากาศดีจริงๆต้องยอมรับอยากหยุดเวลาเอาไว้ โอ้โหหลายอย่างมากเลยอ่ะกินอะไรดีนะ มีแบบแนะนำไหมที่นี่เขาแบบเขาสั่งอะไรกันอะ
อะโวคาโดค่ะ
อะโวคาโดเหรอทำอะไรครับอะโวคาโดปั่นปกติ
ใช่
ใช่ค่ะ
อะโวคาโดน้ำผึ้งอย่างเงี้ยเหรอ
มีค่ะ
อ่ะเอาอะโวคาโดแก้วหนึ่ง
อะโวคาโดน้ำผึ้งนะคะ
ได้ จัดไป หยุดเวลาคาเฟ่ คาเฟ่ชิลๆตั้งอยู่บนเนินเขาสูงที่ไม่ไกลจากที่พัก ทางขึ้นชันหน่อยแต่ไม่ยากอะไรเลยครับสารภาพเลยครับว่าวิวที่เนี่ยสวยแบบตาค้างมากๆนาข้าวสีเขียวที่ล้อมด้วยภูเขาสูงที่หมอกคลุมยอดอย่างกับภาพวาด เชื่อแล้วครับที่หลายคนบอกว่าวิวเหมือนสวิตเซอร์แลนด์และนี่คืออีกที่หนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาจริงๆครับ จะได้รู้ว่ามันสวยกว่าในวิดีโอนี้เยอะเลย ผมว่าคอนเซปต์ร้านเขาน่าจะเป็นอะไรแบบนี้ บางอย่างบางทีเราเราเห็นอะไรที่เป็นความประทับใจหรือเห็นวิวอะไรที่มันสวยงามเราอยากจะเก็บบรรยากาศนี้เอาไว้ เสมือนว่าเราอยากหยุดเวลาเอาไว้แค่ตรงนี้ภาพที่สวยงามมันอยากอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป แต่เมื่อกี้ จากอะไรนะจากร้านหยุดเวลาไปน้ำตกเนี่ยบอกเลยว่าอยากเร่งเวลา ขาอ่อนแต่อาจจะเป็นที่เราแบบว่า ไม่ได้ฟิตขนาดนั้นนะ ชันเมื่อกี้ไปถึงเขาบอกอ๋อขึ้นไปไม่ยากครับประมาณสองร้อยเมตรก็น่าจะถึงข้างบน พี่ครับ เดินขึ้นไปไกลไหมพี่
ก็ มันก็ชมได้ไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นกิโลไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
ประมาณสองร้อย สองร้อย สามร้อยเมตรประมาณนี้
สองร้อยเมตรเขาบอกไม่ไกลสองร้อยเมตร
ไกลครับสบายมาก
สบายมาก
ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว ต้องคุ้มนะขึ้นมาขนาดนี้ เอาละฮะใกล้ถึงแล้วครับ
พูดคำนี้มาหลายรอบแล้ว
พี่เขาบอกว่าไม่ไกลเดินสบายๆสองร้อยเมตร หลา
เวิร์กนี้แล้วนี่ไง
อาจจะถึงแล้วจะถึงแล้วเว้ยจะถึงแล้วทุกคน ไป น่าจะใช่นะ ไป แต่ก็ถือว่าโอเคขึ้นไปไม่ยากขึ้นไปง่ายบรรยากาศดีแบบไม่ได้รู้สึก ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้น เอาจริงนะมามามาเที่ยวหน้านี้ปลายฝนต้นหนาวเนี่ย ผมว่าเป็นมันมันเป็นหน้าที่ผมชอบนะเพราะรู้สึกว่ามันแบบทุกอย่างมันดูเขียวไปหมดก็ถ้าใครอยากตามพวกเรามานะลองมาได้ผมว่าสปันมัน เป็น feel แบบว่าคนที่อยากมาพักผ่อนแบบพักผ่อนจริงๆนะทุกอย่างมันดู slow life แล้วก็ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ทำอ่ะผมว่าส่วนใหญ่ลงเครื่องมาเนี่ยคุณได้ทำกิจกรรมต่างๆระหว่างเดินทางมาอยู่แล้วที่นี่จะเป็นจุด drop สุดท้ายที่คุณจะได้มาพักผ่อนจริงๆ เราจะได้เห็นแบบ ชาวบงชาวบ้านน่ะที่นี่เขาก็ยังเป็นชาวบ้านอยู่ซึ่งซึ่งเราก็ได้คุยไปนะว่าแบบเฮ้ยเขาก็มีกงมีกฎอะไรของเขานะว่า ต้องต้องเข้าเข้าที่พักเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยเสียงดังไม่ได้ก็ก็ถือว่าดีถ้ามาแนวชุมชนเนี่ยคุณก็จะได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆกับ กับกับคนที่นี่ทั้งเรื่องอาหารเรื่องที่พัก feel ต่างๆบางทีการที่เรามาเที่ยวแบบนี้การมาเจอชุมชนน่ะการได้สัมผัสหรือการได้คุยกับคนที่นี่จริงๆเนี่ยมันรู้สึกว่า เราเราได้อะไรกลับไป เออได้เห็นวิถีชีวิตได้เห็นชุมชนได้เห็นผู้คน รู้สึกว่ามันมันประทับใจนะรู้สึกดีแต่ถ้าคุณอยากสบายก็ไปที่พักดีๆอยู่ที่คุณจะเลือกว่าคุณจะเลือกแบบไหนนะครับแต่รับรองว่าสปันน่าเที่ยวกว่าที่คุณคิดครับ